สำหรับใครที่กำลังมองหา coin ในเกม FIFA สิบห้า และ FIFA สิบหก พร้อมกับ ไอ ดี FIFA Online สาม ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับผม ติดต่อได้ที่เพจ FIFA Ultimate Spoonie Thailand ได้เลย สะดวกรวดเร็วทันใจ แว้งกว่ายานอพอลโล ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับ
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องครับจีฟีฟ่าทีวีอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มารีวิวอานักเตะนักเตะหน้านักเก็บหน้าดองอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของเซบาสเตียนเจวินโกนั่นเอง เป็นตัวในลีกเมจิกซ็อกเกอร์นะครับผมก็ไม่รู้อยู่อยู่เหมือนกันนะว่าอ่าชื่อเสียงเรียงนามเป็นยังไงครับไม่ค่อยรู้จักนะผมเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ no name นิดนึงแต่ว่าสถิติใน ฟอร์มตัวจริงนี่โหดมากๆเลยนะผมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สถิติก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะผมคือจ่าย assist ให้เพื่อนจ่ายเพื่อนยิงประตูเอ้ยช่วยเพื่อนยิงประตูอ่ะช่วยช่วยเพื่อนทำประตูได้สูงสุดนะครับผมสิบสามครั้งในลีกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ แล้วก็อันดับดาวซัลโวร่วมด้วยกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันครับยี่สิบสองประตู แล้วก็ทำประตูจากนอกกรอบมากที่สุดในลีกนะครับผมก็นั่นคือสิบประตูนั่นเอง ซึ่ง มีข่าวเหมือนกันนะว่าจะถูกอิตาลีไปไม่มีแบบชัดเลยแหละว่าจะต้องต้องติดทีมชาติแน่ๆทีมชาติอิตาลีแน่ๆนะครับผมไปลุยศึกยูโรในปีสองพันหกเอ้ยสองพันสิบหกนั่นเองนะครับผมอ่าสำหรับเซบาสเตียนเจวินโกในปีนี้ซึ่งมาดูคุณลักษณะในเกมครับถือว่าเป็นตัวที่เล็กเล็กมากเลยนะผมแบบเล็กนึกว่าเด็กอนุบาลแบบแม่งเล็กกว่าผมอีกอะผมสูงร้อยเจ็ดสิบห้าแม่งสูงร้อยหกสิบกว่าหกสิบสี่หกสิบห้าเองนะครับ <laughs> ก็เลยติดคอก็ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ เล็กอะแล้วแต่ว่ามีคุณสมบัติดีในในปีกนะครับผมดูครับนี่ยังไม่ได้อัพอัพนี่ยังไม่ได้อัพ patch นะครับผมดูความเร็วครับความเร็วกับคล่องตัวกับ สมดุลครับสมดุลแปดสิบห้าคล่องตัวแปดสิบห้าแล้วดูความเร็วครับ แม่งลองอัพ patch ผมว่าแม่งสุดยอดแน่นอนเลยครับตัวนี้แม้จะเป็นตัวที่เล็กนิดนึงก็ ปีกอะนะก็ก็คือปีกยังยังข้ามนะผมอ่าคือ เห็นว่าฟอร์มตัวจริงขนาดนี้ไม่รู้ว่าส่วนสูงกับน้ำหนักมันจะอัพตามหรือเปล่านะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าฟอร์มตัวจริงมันดีอะฟอร์มตัวจริงมันดีก็เลยมาแนะนำให้นะครับผม ยี่สิบสองประตูช่วย assist อีกสิบสามนะครับผมแล้วก็ยิงไกลนอกกรอบอีกสิบลูกเลย นะในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับเซบาสเตียนเจวินโกในปีนี้นะครับผมอายุก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงกลางๆนะยี่สิบแปดปีแล้วครับผมแล้วก็ อืมก็ก็อืมก็น่าสนใจแล้วครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับพรุ่งนี้เป็นตัวอะไรก็ติดตามกันเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากขับผมด้วย บี เอ็ม ที ที eSport ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับผมสวัสดี